สักครึ่งปอดพอ นะครับ ใส่ทำไมเนี่ย มึงใส่ทำไม
ก็มันกันน้ำเข้า
ไม่ใช่เสื้อเนี่ยมึงใส่ทำไมกูไม่ได้ถามว่ารองเท้าใส่ทำไม
ทีมคุยตลอดไป
เอาใจเขาเหรอ
เอาใจเอาใจเอาใจ
แสดงว่าวันนี้สุดยอด
เอาไปลูกเอาเลย
Happy birthday to you. เดี๋ยวเราอวยพรกันก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวรบกวนหนูเอาเค้กกลับไปให้หมดนะลูกเดี๋ยวยีนัตตี้มันจะเอาไปขายหรือไม่ให้ได้
ไม่เค้กก้อนอื่นเนี่ยหนูลืมอันนี้อย่าลืมนะลูกอันนี้สำคัญพี่ว่าอันนี้สำคัญทุกอื่นทุกก้อนสำคัญหมดแต่ว่าอันนี้ไม่ได้นะ
นัตตี้ ต้อง เอามาทำไมอะพี่
เพราะก้อนนี้สามารถใช้หนี้ได้ในระดับหนึ่ง
ระดับนึงเองเหรอ
ในระดับหนึ่งครับ
ไม่เอาไปเขาก็ไม่ใช้หนี้หรอกพี่
กราบเรียนเชิญคุณพ่อ
ใส่ชุดขาวทำไมอ๋อนี่มันพระ
แห่ง สำนักปฏิบัติธรรมนะครับ พระอาจารย์แดงสดธนูเพชร นะครับช่วยพูดอวยพรให้กับน้องปุยนะฮะ
ปีนี้เป็นการ เกิดของ ลูกสาวนะครับนะก็ไม่มีอะไรจะให้พ่อเคยบอกกับหนูว่าปีนี้อยากได้อะไรไหม นึกเอาไว้เลยอยากได้บ้าน แต่นึกเอาไว้ก่อน นะครับก็ หนูเป็นเด็กกตัญญูมาตั้งแต่พ่อเห็นหนูมาตั้งแต่ทีแรกเลยจนณบัดนี้นะครับเขาเป็นเด็กดีนะครับผู้หญิงคนนี้แล้วก็ ผมจะอวยพรให้เขาเนี่ย เจริญมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแล้วก็เป็นเด็กดีแล้วก็ให้อยู่ที่บ้านสุดที่รักเป็นบ้านสุดท้ายนะลูกนะ
ขอบคุณพระอาจารย์แดงสดนะครับแห่ง สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับแห่งประเทศไทย ขอเชิญเสด็จแม่ นะครับผู้ชุบเลี้ยงน้องปุยมาตั้งแต่ตีนสฝาหอยตอนนี้หอยสฝาบ้านแล้ว นะครับ
อ๋ออะไร
พี่ตลกพี่ก็ต้องเล่นมุกตลอด
ใช่ หัวค่ำไม่เล่นอ่ะมาเล่นอะไรตอนนี้
เสียงมันแทรกอะไรเนี่ยพอมีโอกาสพี่ก็จะเล่นทันทีเข้าใจไหมพี่ไม่ได้มามีเวลาไปขายของขายอะไร
ที่หลังขายของก็ลงไปขายของบ้างลิเก คนดูก็ดูอยู่ ทำตัวอย่างนี้ตลอด
นะ ลูกปุยก็ อะไร นางเอกของแม่ หนูเป็นเด็กกตัญญูนะลูกนะ ขอให้เจริญเจริญ เป็นเด็กดีของแม่นะลูกนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นพรอันยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่า คือว่า น้องปุยนี่เป็นคนที่แม่เหน่งเป็นคนเอามาเลี้ยง หมายถึงว่าเอามาเล่นลิเกครับตอนนั้นน้องเล่นเราเล่นอยู่คณะอะไรนะ ครั้งแรกอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ใช่มึงรู้เหรอมึงรู้เปล่าเขาเล่นอยู่คณะใครลุกขึ้นยืนดิลุกขึ้นยืนดีๆดิ มึงอย่าพูดดีๆดิเขาเล่นอยู่คณะอะไร
สมศักดิ์
อะไรนะ
ลูกมาติง
จะพูดสมศักดิ์ รีบไงฟันปลอมเปื่อยแล้วนะรีบไปทำกล้องซะตอนนั้นหนูเล่นอยู่คณะอะไรลูก
เล่นทั่วไป
คณะใครก็ได้อะไรเงี้ยเหรอตอนนั้นยังเป็นเด็กดำๆแบบยังไม่นี่นะที่เห็นตอนนั้นยังม.3 ม.4แม่เหน่งเอามาอยู่นี่กี่ปีแล้วอยู่นี่มากี่ปีลูก
เข้าปีที่
ปี10 ปีแล้วอ๋อนี่10 ปีแล้ว อยู่คณะนี้มา 10 ปีแล้ว
ใช่ใช่
อยู่คณะนี้มา10 ปีแล้วเอาอันนี้คนนี้สำคัญอีกคนหนึ่งนะต้องอวยพร นะครับ มึงไอ้เหี้ยที่ไหนเขา
ที่หมาย
ที่ผ่านหัวหน้าคณะ มึงต้องอวยพรก่อน วันนี้มึงหน้าที่อวยพรเดี๋ยวกำลังใจให้ทางนู้นเขา
อ๋อ
ชอบนะเรื่องพวกนี้นะ
ก็เห็นการเติบโตของหนูในทุกๆปีนะลูก พี่ก็เห็นมาตลอดเราก็ จะถึงกันตลอด ทางด้านความรู้สึก ห่วงหาอาทรนะ ก็อยากให้หนูเป็นเด็กดีแบบนี้ไงลูก เห็นคนรักหนูแล้วพี่ก็ชื่นใจ วันใดวันหนึ่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาก็ มีแฟนคลับ และที่สำคัญก็จะมีครอบครัวพี่ที่เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่จะคอย support หนูให้ หนูได้มีวันข้างหน้าที่ดีในอนาคตลูกพี่ขอบคุณมาก
ครับ สุขสันต์วันเกิดด้วยนะฮะน้องปุย โอเคต่อไปครับ อะไร
ไปกองฮะ
ให้กูขึ้นกูให้ขึ้นมายืนข้างบน มันใส่เสื้อสีชมพูเหมือนกันไง นีโน่ฮะต่อไปถึงคิวคุณแล้วนะครับผมขอแบบรวบรัดและลงได้เร็วที่สุดนะครับ
ใช่ครับ ไม
ไม่ก็วันเกิดน้องทั้งทีปีหนึ่งผมก็ต้องแบบ
่ ขอให้เขาเลื้อยเลยให้เขาเลื้อยเลย
เต็มที่เลยเหรอ
เต็มที่เลยให้เขาเลื้อยเลยเดี๋ยวลงไม่ได้เดี๋ยวกูพยายามตบเข้าให้ไม่ต้องห่วง
โอเค
เพราะว่าที่ผมเลื้อยเพราะว่า
เอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เอาตรงนี้เลยเอาตรงอวยพรเลย
ผมไม่ได้คิดไงเข้าใจไหม ก็ น้อง ปุยก็อยู่กับพวกเรา เราฝ่าฟันมาตั้งแต่ เราเจอแดดเจอฝน เจอมรสุมมาหลายๆอย่างนะครับมากมายจนมาถึงวันนี้นะครับก็
ครับผม
ขอบพระคุณ
เฮียขึ้นหัวมาก็รันทดแล้วอ่ะ เจอแดดเจอฝน
ไม่ใช่ละทศ
เฮ้ยนี่ไงก็คือแบบว่า
กำลังเกริ่นอยู่ไงว่าเราเจออะไรกันมาบ้าง
นี่เรื่องจริงไงคือเรื่องจริงไงจากวันที่น้องยังไม่มีคน
เรื่องจริงเรื่องจริง
support เลย
ใช่
สักคน
support นี่ภาษาไทยแปลว่าอะไร อ๋อขอโทษครับ
สนับสนุนดูแลนะครับจนวันนี้ก็มีครอบครัว NT มากมายเลยนะครับที่มาร่วมกันดูแลน้องแล้วก็โน่นะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไปนะครับ ก็อย่างที่แน็กบอก
เราก็เปรียบเหมือนครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะครับที่คอยดูแลน้อง แล้วก็จะอยู่เคียงข้างน้องตลอดไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน้องจะเจอ เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ พี่คนนี้ก็จะอยู่ดูแลเป็นกำลังใจให้น้องตลอดไปครับผม
ขอบคุณมากนะครับเป็นความรักดีๆครับแล้วตังลงโน้ตังลงครับโอเค นะครับ
ที่เกิด
ก็ วันนี้ถึง
มึง ต้องมึงแล้วมึงต้องเป็นคนที่อวยพร เพราะมึงก็รู้อยู่ใช่ไหม
ครับผมรู้
อ่ะน้องอยู่กับกูมาประมาณ10 ปีกับผมประมาณ10 ปีใช่ไหมผมประกบ
ครับ
comedy มานี่ก็8 ปี
ใช่
ก็น้องมาอยู่ก่อนสอง
แต่ผมมาอยู่คณะนี้5 ปี
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าก่อนผมมาคือนัตตี้มาก่อน
เออ
นัตตี้มาอยู่ก่อนผม
นัตตี้มาก่อน
แต่ผมตามมาให้หลัง
อวยพรให้น้อง
ก็
ตอนที่มาอยู่แล้วงานเรามีเดือนละคืนอ่ะจำได้ไหมล่ะ
จำได้ครับจำได้
เดือนละ2 คืนอ่ะ
ก็ขอบคุณนะครับผมเชื่อว่าทุกคนรักคนไม่ผิดนะครับเด็กคนนี้เป็นเด็กที่กตัญญูรู้คุณนะครับ น้อง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่น้องได้ไปก็เลี้ยงดูผมเชื่อว่าเด็กคนนี้ที่เจริญขึ้นได้ทุกวันนี้น่าจะเป็นเพราะความกตัญญู ก็จริงๆแล้ว เรื่องอวยพรเรื่องอื่นที่คิดว่าหนูน่าจะมีหมดแล้วก็อยากให้หนูเป็นเด็กกตัญญูอย่างนี้ตลอดไปนะครับเป็นที่รักของทุกๆคนแบบนี้ตลอดไป คบกับโน่ก็ หมายถึงว่าเล่นลิเกกับโน่พูดผิด เล่นลิเกกับโน่เนี่ยมันก็จะเป็นทางแบบสว่างสว่างงี้
ต้องเขี่ยโพงให้กระรอกตลอด
ไม่แต่ว่าบางคนมีคนกูเคยถ่ายรูปคู่น้องลงเฟซไง
เขี่ย เออ
คนก็เลยมีคนมาพิมพ์บอกว่าอยากจะรู้จริงถ้าคุยคบกับพี่นาย
เออ เออ
อนาคตน้องเป็นยังไง
กูไม่รู้อนาคตน้องนะแต่กูรู้อนาคตว่าลูกของมึงก็ต้องคงจะแบบว่าฟันยืดและตัวกลมอะไรประมาณนี้
แต่วันนี้ผมจะให้น้องมองเห็นอนาคต
อ่า
ถ้าสมมติคบกับผม
อ่า
หนูมองไปข้างหน้าลูก
เออ
หลับตาลูก หลับตา หลับตาลูกหลับตายัก เห็นอะไรไหมลูก
ไม่เห็นอะไรเลย
นั่นแหละคืออนาคตของเรา นะครับไม่เห็นเหี้ยอะไรหรอกครับจะคบกับผมแล้วไม่มีอะไรดีขึ้น
นัตตี้ไม่มีคิดแบบนี้นะ
อะไรนะ
ขายของอย่างเดียวเดินขายของอย่างเดียว
อย่าไปอำเขาก็กำลังหารายได้ เขาก็ต้องหารายได้อย่าไปว่ามันดิอย่าตาแดงกันเดี๋ยวก็เข้าไปร้องไห้อีก ก็พี่อยากให้หนูเป็นเด็กดีแบบนี้ตลอดไปจริงน้องเป็นคน ดีอยู่แล้ว
เด็กน่ารัก
น่ารักอยู่แล้วนะครับน้องอาจจะเป็นคนแบบ
น่ารัก
สายห้าวอ่ะเป็นคนตรงๆพูดตรงๆแบบไม่ชอบบอกไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ขอบคุณทุกคนที่
เข้าใจ
รับในความเป็นน้องได้นะครับแล้วเราให้คำสัญญาว่าน้องปุยก็จะอยู่กับพวกเราตลอดไปและจะเป็นเด็กน่ารักแบบนี้ขอให้หนูเจริญรุ่งเรืองอยู่เจริญเจริญ ไม่พี่จะพูดเป็นภาษาเขมรไงเจริญเจริญเจริญนี่คือ
อ๋อ
เผื่อแฟนคลับ
เจริญเจริญ
อ๋อ
เขมรดูอยู่
เจริญ เจริญนี่คือเจริญ
เดี๋ยวให้น้องบูอวยพรพี่สาวก่อนนะบูนะ
ด้วยนะครับขอให้สุขสันต์วันเกิดนะคะโอเคครับผมโอ้โห ยิ่งอยู่ตัวยิ่งตันไม่ธรรมดา
ลงไม่ได้นะพี่เกือบลงไม่ได้เลย
อ่ะลูก อวยพรวันเกิดเอาไม้ตัวนี้ไป
ต้องพูดอย่างนี้ เนี่ยเด็กๆพวกนี้มันอยู่กับเราเสียหมดเลยที่ผ่าน
เอ้ยหลังๆมาไม่ค่อยมีใครไหว้พี่นะ
ก็ ขอให้พี่มีความสุข ขอให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่คนดีๆขอให้ มี FC รักพี่แบบนี้ตลอดไป แล้วก็ ขอให้สวยวันสวยคืนนะ
นะครับต่อไปก็หนูลูก
การอวยพรของนางเอก
อยากจะพูดอะไรกับแฟนๆ พวกพ้องน้องพี่ของเราเชิญเลยลูก
พูดเลยลูกพูดเลย
ให้เวลาชั่วโมงนึงนะลูกพูดได้ไหม
พูดนานนานไปกูรีบกลับบ้าน
ค่ะก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะขอบคุณครอบครัว
เอาพูดดิเต้
NP นะคะขอบคุณทีมปุยทุกๆคนนะคะที่ได้สละเวลามาวันนี้นะคะรู้ว่ามันไกลมากนะคะแต่ก็หลายๆท่านก็ได้มาหลายๆท่านไม่ได้มาก็ยังฝากรางวัลฝากกำลังใจมาให้ พวกเราทุกคนนะคะหนูขอบคุณมากเลยนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่2นะคะที่วันเกิดแล้วมีงานนะคะขอบคุณจากใจเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าปีถัดๆไป จะไม่มีงานหนูก็ไม่ซีเรียสนะคะหนูจะซีเรียสมากกับการที่อยากให้ทุกๆคนอยู่ข้างๆหนูแบบนี้นะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะอภัยให้หนูด้วยนะคะเพราะว่าหลายๆครั้งหนูก็ทำตัวไม่น่ารักกับทุกๆคนไปบ้างหนูเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเจอนะคะแต่ก็ขอบคุณที่ ยอมรับหนูได้ขอบคุณที่ยังอยู่เป็นกำลังใจนะคะหนูก็สัญญาว่า ด้วยความที่หนูเป็นคนตรงนะคะ อาการที่หนูแสดงไปมันอาจจะแรงคำพูดมันอาจจะแบบว่า ทำให้หลายๆท่านรับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า สิ่งนั้นมันคือความจริงนะคะหนูไม่ได้แสดงนะคะสิ่งนั้นคือความจริงเลยหนูต้องการให้พวกเราปรับนะคะหนูก็ปรับนะคะทุกๆท่านอยากให้เข้าใจว่าหนูเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าหนูจริงใจกับทุกๆคนแล้วก็อยากให้ทุกๆคนเข้าใจหนูแล้วก็รับในตัวตนหนูได้ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่เป็นกำลังใจให้หนูขอบคุณครอบครัวสองเทพบุตรนะคะที่ยังให้หนูได้ยืนอยู่ตรงนี้ทุกปีนะคะทำหน้าที่แบบนี้ทุกๆปีขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นหนูก็สัญญาว่าหนูจะรักพี่ๆครอบครัวสองเทพบุตรแบบนี้ ตลอดไปแล้วก็จะรักครอบครัว NP NR ทีมปุยทุกๆท่านตลอดไปเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆที่วันนี้ได้มาอยู่กับหนูนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับก็แล้วตัดเค้กนะครับตัดเค้กแล้วก็
เดี๋ยวตัดเช็ค
แจกจ่ายนะครับผม
แล้วที่อยากพูดเลยสักนิดหนึ่งไหมเพราะว่าเราก็คือสามแบบมันคือส่วนร่วมคุณก็คือผู้ก่อตั้งจริงๆแล้วคุณคือผู้ก่อตั้งแหละ คุณคือผู้ก่อตั้งทีมงานสองเทพบุตร
เคยก่อตั้ง เคยก่อตั้งขึ้นมา
เคย ผู้เคยก่อตั้งและผู้เคยคิดจะทำลาย แต่พวกเราแน่นเหนียวคุณเลยไม่สามารถทำลายใครได้นอกจากตัวเองถ้าคุณลองพูดความในใจกับน้องปุยให้น้องปุยได้รู้สึกซาบซึ้ง กับสิ่งที่คุณได้กระทำกับทุกคนไว้คุณช่วยพูดนะฮะ
ค่ะก็เด็กกูพูดเดี๋ยวใจเย็นพูด
ผม เข้าใจฮะขอโทษครับ
ก็มีความสุขมากๆนะคะก็ รักน้องปุยนานๆนะคะเพราะน้องปุยเป็นคนดีมากเลยนะคะน้องปุยคนเดียวนะคะที่หนูยืมตังค์แล้วน้องปุยก็ให้
เขาให้ทุกคนเลยครับเขาให้ทุกคน
และ ไม่ ให้โดยที่บางครั้ง
คือพูดง่ายว่าให้โดยแบบ ไม่ต้องคืนก็ได้ต้องระบุงี้
ใช่แล้วหลังๆมาน้องปุยคง รังเกียจแล้วล่ะ
เขาไม่ได้รังเกียจฮะ
ฮะ
เขาไม่ได้รังเกียจ
แต่น้องปุยเป็นคนดีมากนะคะคือมีอะไรน้องปุยช่วยเหลือตลอดนะคะยังไงก็ รักนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
รัก
จริงๆว่าน้องปุยไม่มี
รักอีกแล้วรักอีกแล้ว
อะไรนะ
บอกรักอีกแล้ว
อุ้ยบอกรักเงี้ย
เท่าไหร่ยังไงบอกรัก
อันตราย
2,000
ถ้าบอกรักวันนี้
เออ
อีกสัก3 วัน จะทักไปแล้วอุ้ยจ๋า
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อุ้ยจ๋ากินข้าวหรือยัง อย่าลืมนะเดี๋ยววันนี้พี่มีงานอย่าลืมซื้อลูกชิ้นพี่นะอย่างนี้ไม่ได้พูดมาทักมายืมตังค์เราไปลนลานเรื่องระบบชีวิตเราแสดงว่าที่บ้านหนูปกติก็มีคุณยาย
เออ
ย่าคุณย่าแล้วก็น้องชายใช่ไหม
ได้เยอะ
น้องชายมาด้วยวันนี้หนูมาอวยพรพี่สาวหน่อยลูกมา
เฟิร์ส
เบิร์ดมา เบิร์ดมาลูก
หวังเฟิร์สหวัง
อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพันตำรวจโท
ชิบหาย พันโทเลยเหรอ
เฟิร์ส
ทักชิน ชินจังจอมแก่น เบิร์ด
ใส่วิกดิใส่วิกมันเหมือน
หนูปกติน้องเป็นคนพูดน้อยนะครับปกติมาลงลิเกก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกัน
เออ
แต่ผมเห็นแบบเขาสองคนเนี่ยรักกันเวลาตั้งแต่น้องไปโดนทหารเนี่ยคุยไปเยี่ยมตลอด
เออ เฮ้ยเนาะ
ไปเยี่ยมแบบไปเยี่ยมไปหาไปแบบ
ไป โดนทหาร
ไปโดนทหาร
เกณฑ์
ใช่ครับ
ไอ้สัตว์
อ้าวมึงให้โดนทหารอะไรทหารตบอันนี้ใช่ไหมล่ะมึงจะได้มุกนี้ใช่ไหมล่ะก็รอแป๊บนึงสิบางทีมันไวไปพี่ก็นึกไม่ทันหรอกเข้าใจป่ะกูไม่ใช่อัจฉริยะอวยพรให้พี่สาวหน่อยลูกวันนี้เป็นวันเกิดพี่สาวอยากจะพูดอะไรมันต้องมีอะไรที่ไม่เคยพูดกันไหนลองบอกพี่สาวไป
เร็วๆพูดหน่อย
ลองพูดทำดีๆทำดีๆ ทำดีๆเขาไม่พร้อมไปปิ้งลูกชิ้นให้มึงหรอก นู่นไอ้นู่นไอ้แบงค์นู่นไปนู่น
ความรู้สึกลูก
เอาพูดไปลูก
สิ่งไหนที่ออกจากความรู้สึกมันจะพูดง่ายที่สุดลูก
หนูพูดไปอยากบอกอะไรกับพี่สาวคนนี้
รู้สึกอะไรก็พูดลูก
พูดไปลูก
ก็จะบอกว่าผมก็ รักพี่เหมือนกันก็รักก็รู้ว่ามันก็รักผมมากกัน
เออ
ก็คือวันนี้เป็นวันเกิดก็ขอให้มีความสุขมากนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับอายเลยอาย ไอ้นี่เขาเป็นคนใกล้ชิดบอกรักเขาจะเขินอายมากเลยอายใครอะไรนะ
ว่าแบบน้องไม่เคยพูดด้วย
เขาไม่เคยพูดไงมึงพูดบ่อยแล้ว
และต่อไปขอเชิญนะครับ ขอเชิญแยมโลมาพูดเรา หมาเขา
แม่มาปะแม่จ๋า
มาเอามา แม่มาป่ะ
แม่น้องปุยอยู่ไหน แม่ขึ้นมาข้างบนเลย แม่จ๋า
แม่พูดไหมแม่เดี๋ยวผมคว้างไมค์ไปตรงนู้นแม่พูดไหม
ต้องใช้คำว่าส่งไมค์แม่ขึ้นมาหน่อยแม่ขึ้นมาหน่อย
แม่
แม่นานๆมาแม่ แม่ขึ้นมาเร็ว
หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแม่น้องปุยนะครับ
แม่ขึ้นมาคนจะได้เห็นแม่
เออ
คือมาเหอะแม่ขึ้นมา
เดี๋ยวเขาอาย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 
แฟนคลับครับช่วยไปรวบตัวแม่ขึ้นมาหน่อยฮะ แม่ขึ้นมาพูดหน่อยน้องน้องเป็นคนบอก
แมวแมวแมว
ขึ้นมาหน่อยแม่ขึ้นมาหน่อย
แมวแมว แม่แมวแมว
แม่ขึ้นมาหน่อยแม่ แม่เขาขี้อาย
ขี้อายขี้อายไม่ได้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 
แม่ขี้อาย
ครับ
แม่ขึ้นมาพูดหน่อยแม่ เอามาให้แม่ตรงนู้นไป
เออ
เพราะแม่เขาไม่กล้าขึ้นให้แม่พูดพี่เดินไปหน่อย
คือผมกำลังสงสัยอย่างนึงพี่
สงสัยอะไร
สมมุติถ้าเกิดวันเกิดพี่จะให้เมียคนไหนอวยพรนะ นึกไม่ออกจริงจะให้แบบต้องเรียกใครขึ้นมาผมจะได้ทำการบ้านไว้ไงว่า
ไม่ มึงจะไปลงว่าเอาเมียคนไหนอวยพรไม่ได้
เออ
มึงต้องถามว่าช่วงอวยพรกี่ชั่วโมง
แม่ครับพูดซะหน่อยแม่เอาล่มปิดหน้าแม่ไว้ก็ได้ไหมครับ
ไหนแม่ แม่พูดส่งเสียงแม่อย่างเดียวก็ได้แม่ส่งเสียงแม่อย่างเดียวก็ได้จ้ะ
ครับก็ไม่อาย เออ
เอาพูดเลยครับแม่
สุดยอดเลยครับแม่ครับครับแม่ครับยังนะครับ
ก็บอกอยากจะบอกว่ารักปุยมาก
ครับ
แต่มันดื้อ
ไม่ดื้อครับแม่ไม่ดื้อ
แม่รักหนู
เออ
พูดอะไรก็ให้เชื่อแม่ด้วย แค่นี้
โอเคโอเคครับ
ขอให้ลูกมีความสุข
ครับ
คิดอะไรให้สมความปรารถนา
ขอบคุณครับปุยบอกว่าแม่เป็นคนขี้อาย
นี่เป็นปีแรกเลยนะและก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ยินคำอวยพรจากแม่ที่ให้น้องปกติแม่จะไม่ค่อยมางานสักเท่าไหร่วันเกิดน้องก็มาเป็นมิ่งขวัญให้น้อง
ใช่ ใช่ แม่ขี้อายไง
ใช่ครับ
ธรรมดานะครับเนี่ยน้องจริงน้องปุยก็เป็นคนขี้อายนะ เป็นคนขี้อายปุยอ่ะเป็นคนขี้อายเป็นคนแบบนักตีเราไหมดิ โอ้ย นะครับก็ขอบคุณทุกท่านแล้วกัน
ครับขอบคุณ
นะครับที่มาร่วมให้เวทีให้กับน้องปุยในวันนี้แล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วย
ครับ
ที่หาให้พวกเรามาในวันนี้
ครับผมแม่บุตรด้วยนะครับ
ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ
แม่บุตรยังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
แม่บุตรขอบคุณมากนะครับกลับไปแล้ว
กลับไปนอนแล้วนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม
ต้องขอโทษด้วยนะครับด้วย ซุ้มเสียงการแสดงอาจจะตีกันสักนิดนึงเพราะว่าทางนู้นก็เป็นทางวัดเขาหามานะครับก็แต่ว่าก็ต้องขอบคุณทางวงดนตรีด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ที่เบาเสียงกับพวกเราเพราะว่าเขาก็เบาได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าเบามากก็ไม่ได้ครับเพราะว่า
ใช่เพราะเขาก็หน้างานเขาพี่
เขาก็ต้องหน้างานเขาก็ต้องรักษาหน้างานครับขอบคุณวงดนตรีมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับ
ครับ
NP ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ